เพชรพารวยสวัสดีครับผม มื้อนี้กะ วันเสาร์ ที่ 23เนาะพี่น้อง กะขี่มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของ อาจารย์ยอด งวดวันที่ 1 เมษายน 2567งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะพี่น้อง ที่เอามาลง เพิ่นก็ส่งมาให้งวดที่แล้วเพิ่นก็ส่งมาให้เพิ่นว่าอย่าฟ้าวลง เพิ่นว่าเบิ่งไปก่อนซ่อมเบิ่งไปก่อนเพิ่นว่าอย่าฟ้าวลง ว่ามันเข้าบ่ เพิ่นว่าบ่ให้ลงกับบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเบิ่งไปก่อน บาดนี้เลขเพิ่นมันบัดเข้าตกกลับเนาะพี่น้อง เพิ่นให้มา เพิ่นก็ให้มาอยู่4คู่ เพิ่นให้มา4คู่คือล่างอย่างเดียว ก็บ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องหลักฐานเพราะว่าเพิ่น ให้มางวดแรกเพิ่นก็บ่ให้ลงเพิ่นว่าเบิ่งไปก่อน มันเข้าตกกลับพี่น้อง เพิ่นให้87มันออก78เข้าตกกลับ นี่ล่ะเพิ่นว่าเบิ่งไปก่อนซ่อมไปก่อน เบิ่งงวดนี้ไปเบิ่งงวดนี้ไปก่อน บาดนี้พ่อเลขก็ถือว่ามันเข้า เพิ่นให้ล่างบนเพิ่นให้ล่างไปกลับ มันก็เข้าตกกลับ เพิ่นเลขของเพิ่นน่ะเพิ่นให้87มันออก78เอามาเบิ่งถือว่าเป็นงวดแรกพี่น้องเพราะว่างวดที่แรกๆที่เพิ่นส่งมาให้16มีนานั่นมันบ่เพิ่นบ่ให้ลงเพิ่นว่าเบิ่งไปก่อน บาดนี้ถือว่ามันเข้าตกกลับก็ถือว่าเข้าเพิ่นว่าให้ไปกลับ เนาะ งวดนี้ถือว่าเป็นงวดแรก 1 เมษา 67อาจารย์ยอดเอาตะอ่อยอดพอแล้ว จังบ่ยาวเนาะพี่น้อง อันนี้คืออาจารย์ยอดเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นปู่ยอดที่แอดเคยไปทายเด้ บ่แม่นที่แอดไปทายอยู่สำนักสงฆ์สว่างบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือ เพิ่นเป็น คนธรรมดาคือเฮาบ่แม่นพระ อันที่แอดไปทายที่ว่าอาจารย์ยอดอันวัดป่าสว่างคนละคนเด้อพี่น้องเด้อ ล่าง คือล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียว เลขวิ่ง 3เลขวิ่งนี่คือ3 3กับ9เด้อพี่น้องเด้อ3กับ9 3กับ9กับมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ3กับ9นี่ก็คือมานำกันได้ แต่เพิ่นก็จับคู่ให้อยู่ เน้นที่9 3กับ9เพิ่นให้เน้นที่9ตรงเลขในใจพ่อพี่น้อง แต่บางสำนักบางอาจารย์เพิ่นบอกว่าดับเก้าเนาะพี่น้องเนาะเอา ดับกระยาเพิ่นกองสลากบ่มีเลขดับ เพราะว่าเพิ่นใส่คู่ลูกเพิ่นใส่คู่หน่วย3กับ9ก็มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้ จับคู่ให้พร้อม39จะมี39 59 69 แล้วก็79เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมีเลขดีเลขเด็ดก็หามาใส่ 3 ได้ เพราะว่า 3 เพิ่นจับใส่ตะเก้าเด้อพี่น้องเด้อ 3 เพิ่นจับใส่ตะเก้า ถ้าพี่น้องมีตัวดีมีตัวเด็ดก็คือหามาใส่ 3 เพิ่นได้ เพิ่นก็ให้วิ่ง 3 กับ 9 เพิ่นให้เน้นที่ 9 เพิ่นจับมีตะเก้าพี่น้อง กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ 87 มันออก 78 มันเข้าตัวกลับ เฮากลับตัวนำ เลขก็บ่ได้หลายคู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขมีสี่คู่สี่หาง อันนี้คือล่างอย่างเดียวของอาจารย์ยอดพี่น้อง อันนี้คือล่างอย่างเดียวเด้อ แล้วมัก 39 69 59 แล้วก็ 79 เพราะว่าบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นจับมีแต่เก้าหมด 3 นี่เพิ่นคือจับใส่กับ 9 ถ้าพี่น้องมีตัวดี ตัวเด็ดในใจก็เอามาใส่ 3 ได้ ถ้าพี่น้องมัก เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่มีตัวเน้นให้ เพิ่นบ่มีตัวเน้น เพิ่นบ่มีตัวเด่นให้ เพราะว่า เพิ่นจับมีแต่เก้า พี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ผ่านเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอา ขอบคุณอาจารย์ยอดหลายๆ ครับผม ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย งวดนี้เป็นงวดแรก พี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ซ่อมๆ เบิ่งก่อนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นงวดแรก ถ้าตรงเลขในใจเฮาก็จั่งว่ากัน ก็แคปหน้าจอไว้ตามนี้ ขอให้มันๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม